Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับผมเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับใน S ที่ 17 นะครับทุกคนเปิดวันที่ 16 เดือนมิถุนายนนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์นะฮะแจกตำลึงจำนวน 3 ล้านตำลึงนะครับแล้วก็แจกสับปะรด item นะฮะมูลค่า 1,000 point นะครับแจก 30 ชิ้นนะครับเอาไปแลกของมากมายนะครับมูลค่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีระยะเวลาในการแลก item นะครับผมจำกัดนะฮะวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 เดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับแชร์นะฮะรับฟรีทันที 100 point นะครับกิจกรรมทั้งหมดทั้ง 3 รายการเรียกได้ว่าจัดเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับผมเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ครับทุกคนมีอาชีพอัปเกรดทั้งหมดเนี่ย 9 อาชีพ โดยใหม่ล่าสุดเป็นอาชีพนักพิณนะครับรองลงมาก็จะเป็นนักมวยนะครับนี่เป็นไงส่วนอาชีพที่เราจะเข้าไปรีวิวเนี่ยอีกแล้ว <laughs> อยากจะรีวิวนักพิณอยู่นะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับทุกคนต้องมีคลาส4เลเวล80 ถึงจะสามารถเข้ารีวิวอาชีพนี้ได้นะครับอยากจะรีวิวอาชีพนี้จริงๆแต่ครับผมอาชีพที่เราจะรีวิวได้ก็มีอาชีพพื้นฐานนะครับมีนักดาบมีมือกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่า assassin นะครับหรือว่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายนักสาบนะครับวันนี้ผมจะเลือกเข้าไปรีวิวนะฮะเป็นมือหมอนะครับทุกคนส่วนเพศที่เลือกเล่นวันนี้เลือกเล่นเป็นเพศหญิงนะครับในเกมโยกังสามารถเลือกเพศชายหญิงเล่นได้สามารถเดินสายธรรมะกับอาธรรมได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวโดยชื่อทางระบบตั้งให้นะครับประหลัดเนมนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในตัวเกมเลยละกันเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวเกมนะครับกับใบพัดคู่ใจนะฮะในอาชีพหมอนั่นเองนะครับโอเคกับ NPC น่ารักน่ารักในเกมโยกังสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟโยกังเทพ เด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับนี่มีหยกซีคุณนะครับแจกมาจำนวน 10 ชิ้นนะครับของอัปเกรดต่างๆของแฟชั่นนะครับหรือว่าจะเป็นพาหะรถเครื่องไม้อาวุธหุ้มเขาก็จะแจกมาให้นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ 1,200 นะฮะเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับเป็นของแฟชั่นนี่มีชุดแฟชั่นจัดแจกมาให้เราฟรีใส่สวยหล่อเท่ได้เลยนะครับเป็นพวกนี้ฮะอาวุธหุ้มนะครับเขาก็จะแจกมาให้นี่สามารถสวมใส่ได้เลยของแฟชั่นสวยๆนะครับแล้วก็ขี่พาหะรถเครื่องไม้นะครับนี่แบบนี้ได้เลยครั้งแรกฟรีของจะแจกเริ่มต้นมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาบอกว่ามีของ drop จาก monster เป็นพวกตำลึง item ต่างๆแล้วก็เก็บเวลได้ค่อนข้างไวเดี๋ยวผมจะลองตีดูใบพัดสวยมากอะ ของแฟชั่นอาชีพนี้สวยมากครับทุกคนดูใบพัดยังสวยอะ สวยมาก ลองดูครับผมเลเวลไวจริงหรือเปล่านะครับของ drop มอนมีไอเทมอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหตีแป๊บเดียวเลเวล5เลยเหรอ เวลไวจริงๆอะไรเนี่ยเปิดระบบตัวเบาแล้วนะกด2ครั้งก็โดดได้เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เปิดระบบตัวเบาแล้วนะครับผมไวเกินนะฮะแบบนี้ใช่ไหม นี่ผมตัวเบาแล้วนะ <laughs> เลเวลไวจริงๆนะครับผม skill ไม่กี่ skill ก็ผมได้เลเวล8แล้วนะครับแสดงว่าผมจะได้รับ quest รับ 10,000 ตำลึงแบบง่ายๆเลยนะครับ โยกังเทพเนี่ยก็เลเวลไวเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับเลเวล8แล้วตอนนี้ skill ผมเปิดไปแทบจะหมดแล้วเหลือแค่ skill ตอนเลเวล12นะครับ นี่ฮะอาชีพนักหมอก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน skill ของเขาเนี่ยโดดเด่นโจมตีระยะไกลแล้วก็เน้นเป็นใช้เวทมนต์นะครับ เวทมนต์สีเขียวนะแล้วก็ลายเวทต่างๆนี่ครับเลเวล9แล้วของ drop เหรอมีตำลึง drop นะครับเป็นตำลึงล็อกนะทุกคนใช่ไหมใช่นะครับพวกโกต่างๆด้วยส่วนตำลึงไม่ล็อกเนี่ย ไม่เด้งเข้านะมีตำลึงล็อกที่เด้งเข้ามานะครับ ก็พอประมาณนะตอนนี้ผมได้ประมาณ120บวกๆนะครับในส่วนตำลึงล็อกนะนี่ตอนนี้ผมเลเวล10แล้วเปิดฟังก์ชันตัวนี้แล้วนะครับพลังรบพุ่งแรงนะฟังก์ชันตัวนี้เปิดเรียบร้อยในเลเวล10ถือว่า เวลไวมากจริงๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวอย่างอื่นนะครับกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์นะครับกิจกรรมโบนัสเนี่ยเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อรับไอเทมนะครับก็จะได้รับเป็นพวกตำลึงด้วยนะครับเป็นพวกนี้เลยรางวัลออนไลน์นะครับมี120 นาทีสูงสุดได้รับเป็นดอกกุหลาบนะครับก็ใครที่ยืนออนไลน์จะได้รับของตอบแทนด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรม EN ฟรีทุกวันนะฮะแจกฟรีจำนวน3เวลานะครับมี8โมงเที่ยง6โมงนะครับสามารถรับได้เลย EN ฟรีสำคัญนะครับลงดันต่างๆเนาะเติมเงินครั้งแรกครับได้รับฉายาไทยแลนด์แล้วก็หยกซีคูณของอัปเกรดตัวต่างๆนี่คือโปรโมชั่นเติมเงินนะครับกิจกรรมสุ่มก็มีด้วยหรือว่าจะเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นฮะ level up รับไปเลยนะครับตอบแทนจนถึงเลเวลสูงสุดอยู่ที่เลเวล66นะครับจะได้รับของตอบแทนตามเลเวลนั้นๆไปนะครับซึ่งใครที่ได้เลเวล10จะได้รับตำลึง 10,000 เลยทีเดียวนะครับเยอะมากแล้วก็เป็นพวกจิตเหี่ยวนะครับสัตว์เลี้ยงเหี่ยวนะตัวนี้โคตรโหดนะเริ่มต้นนะก็ทำ quest event พวกนี้จะได้รับนั่นเองนะครับ login 7 วันครับได้รับหยกซีคูณของอัปเกรดต่างๆนะฮะล่างสุดเป็นดาวครับดวงดาวของแรก rare นะแล้วก็ของที่ rare ขึ้นนะใครที่ login ครบ 7 วันนะครับแลกสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงในเซิร์ฟเวอร์ก็มีการอัปเกรดใหม่เนาะนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็มีให้เลือกแลกไปใช้งานนะครับแลกพวกของเทพๆนะฮะของแร่ในการแลกหรือว่าจะเป็นแลกของกิจกรรมดอกหันษานะครับกิจกรรมที่เขาจะทำขึ้นมาใหม่นะนี่ก็จะมีด้วยนะครับใช้เป็นสตรอเบอรี่กับพวกกล้วย banana นะครับมาแลกไอเทมมากมายได้นะครับแลกเปลี่ยนไอเทมครับที่ไม่ได้ใช้หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นไอเทมอื่นนะครับก็มีนะฮะแล้วก็ที่อัปเกรดเข้ามาใหม่พร้อมโยกังเทพก็คืออุปกรณ์ 120 ครับทุกคนนี่ฮะอุปกรณ์ 120 มีการอัปเกรดเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ มีให้เราเลือกใช้อัปเกรดในระดับสูงครับ อันนี้เป็น choice รองเท้านะครับ กรอบสวยมาก ข้อมือครับ โอ้โห อันนี้อะไรอะเกราะ เฮ้ย กรอบสวยมาก เลเวล 120 เลยนะ คือโหดอะโหดเกินอะแป้งโฉมพาหะนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าเล่น นี่กิจกรรมนี้ครับ แจกของมูลค่า 1,000 point นั่นคือสับปะรดนะ อย่าลืมไปแชร์ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้น่าจะเป็นกิจกรรมแชร์เท่านั้นนะครับ ของมูลค่า 1,000 point ก็จะเป็นของพวกนี้เลยนะครับ สับปะรดเอามาแลกได้นะครับ ของอัปเกรดต่างๆ ในระดับขั้นแบบสูงๆหน่อยก็มีนะครับ นี่ก็มาดูได้เลยเนาะ กิจกรรมสงกรานต์ครับ ของแรกนะ อุ้ยมีชุดตัวนี้ด้วย ใช้เป็นตัวนี้ในการแลกนะครับ บอลน้ำ โอ้กระบี่ 3 อัจฉริยะนะครับ นี่ฮะ แกนบัว หรือว่าจะเป็นฉายาก็ตามแต่นะครับ แฮปปี้นะครับ ของแลกเยอะแยะมากมายในกิจกรรมนี้นะ สงกรานต์นะครับ แลกถ้าไม่ตายก็มีด้วย แลกจุติอาวุธอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ แล้วก็แลกรับรองเท้าครับ อันนี้เป็นรองเท้าเลเวล 102 นะ แลก skin อาวุธนะครับ เฮ้ย skin อาวุธก็มาฮะ แลกชุดแฟชั่นนะครับ แลกเศษอาวุธก็ตามแต่ หรือว่าจะเป็นยานพาหะครับ นี่ยานพาหะซึบะตัวร้ายนะครับ ตัวนี้เป็นพาหะขับเคลื่อนนะ ก็มีหลากหลายให้เราเลือกแลกนะครับ อัปเกรดใหม่ๆก็มี แลกทำอุปกรณ์ของอัปเกรดนะ อุปกรณ์ครับ แลกด้วยตำลึงครับ ตำลึงเอามาแลกอย่างอื่นได้นะครับนี่ ของแลกที่แบบ ฉีกสายแลกได้เยอะแยะมากมายมีเยอะนะ แลกโปรไฟล์นะครับ หรือว่าจะเป็นแลกรับแหวนเลเวล 96 นะฮะ ตัวนี้แลกสร้อยคอเลเวล 98 แลกทำอาวุธลับ หรือว่าล่างสุดนะครับ เป็นกิจกรรมกรอก gift code ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับรายละเอียดโบนัสการ top up เติมเงินนะครับ ใครที่เป็นสายเติมเงินห้ามพลาด choice รีวิวตรงนี้นะฮะเลยเนาะจะมีบัตรเลือดเดือดนะครับ พิเศษ 69 บาทเนาะ มีบัตรเดือนนะครับ ได้รับเป็นทองแท่งครับตำลึง เติมเงินครั้งแรกได้รับของประมาณนี้ฉายาของอัปเกรดหยกซีคุณนะครับ โปรโมชั่นเติมเงินสะสม 2 อุ้ย ของแรกเน้นๆนะฮะแล้วก็ของตีบวกสำคัญหินเหล็กนอกโลกนะครับ หลายๆอย่างเลยนะ ใครที่เติมเงินจะได้ของค่อนข้างคุ้มนะครับนี่เติมเงินสะสม1นะนี่ของประมาณนี้แล้วก็เติมเงินทุกวันนะครับของจะได้รับ rare ขึ้นนะครับ นี่ครับ rare ขึ้นตามจำนวนวันนะสูงสุด 6 วันครับนี่ของแรกแหล่ๆนี่คือรายละเอียดกิจกรรม top up เติมเงินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะส่วนอย่างอื่นเนาะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ร้านค้าเนี่ยผมก็ซื้อของได้นะ เพราะว่าผมได้ตำลึงมา 10,000 แล้ว สามารถซื้อของรูปลักษณ์ต่างๆ มาใส่ได้นะครับนี่ ตำลึง 10,000 น่ะทำ quest แค่แป๊บเดียวนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นว่า ทำ quest ไวจริงๆเนาะ ตำลึงเนี่ยซื้อของได้เยอะมากมายครับ แบบล็อกนะก็จะซื้อใน choice ล็อกแบบไม่ล็อกก็ choice ไม่ล็อกนะครับ ของก็ rare ตามความหายากนะครับ มีตำลึงล็อกตำลึงไม่ล็อกทองแท่ง ทองแท่งนี่คือรูปลักษณ์เยอะมากนะครับนี่ โคตรเยอะเลย อันสุดท้ายคือเหรียญมังกรนะครับ ใช่ไหมเหรียญวิญญาณมังกรอะไรสักอย่าง อันนี้ rare ที่สุดหายากที่สุด ซื้อของแพงๆได้เยอะที่สุดก็ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ น่าจะมีประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพ S ใหม่ของเขานะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะฮะคอโยกังห้ามพลาดคลิปนี้ กับ S ใหม่ของเขาใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดได้เลยนะครับ ส่วนท้ายคลิปนะฮะเหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกัน คลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ